สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ ปีนี้ไม่ค่อยได้พบกันเท่าไหร่นะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้พบกันบ่อยมากขึ้นนะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับ บริษัท Sundent Intercool นะฮะ มาทำอะไร หลายคนสงสัยมาทำอะไร วันนี้นะครับเอ่อเรามากับรถใหญ่นะครับ นี่ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือผมนะฮะ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ นะครับ วันนี้ บริษัทสิงห์บุรีอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับของเรานะครับ ร่วมกับบริษัทตรีเพชรอีซูซุนะครับ อีซูซุเซลส์ตรีเพชรอีซูซุเซลส์นะครับมา ให้ความรู้นะครับ เรื่องการ เรื่องการใช้ รถนะฮะให้กับเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะกับการใช้รถแบบนี้ฮะ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสิบ หรือว่าจะเป็นนู่นเลยครับ จี วี อาร์ นะครับ ของ isuzu ของเรานี่เองนะครับ เราไม่ให้ความรู้กันตอนนี้ก็ ลุมลุมกันใหญ่เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีการ ใช้ทดลองใช้จริงนะครับแล้วก็ วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากอาจารย์นะครับจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับมาให้ความรู้ด้วยอาจารย์อยู่ตรงนู้นฮะ ก็ตอนนี้ก็กำลังลุมกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เขาจะทำอะไรกันบ้างครับ
อันนี้คือตัวอะไรป่ะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่ามิมามุริเนี่ยมิมามุริที่ว่าก็เหมือนกับ จี พี เอส นั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้มันจะดีกว่าที่บอกว่า เราอยากจะรู้ว่าเราขับรถดีไม่ดีเนี่ย เราก็ดูที่ใบไม้
มันมันขึ้นด้าเราไหม
อ่ามัน
ทำเราไม่ดีนะ
เออ
มันจะขึ้นด้าขึ้นด้าคนขับ
มันขึ้นเตือนมันขึ้นเตือนว่าถ้าเราเมื่อยเขาจะให้เราพัก
เออ เออ เออ
อ่า
สี่ชั่วโมงก็จะบอกว่า
จ้ะ
พักได้แล้วอะไร
พักได้แล้ว
มันรู้สึกยังไงอะพูดมาเลยเออ
เออ
มันดื้อหรือยังไง ไม่ดีดีไม่ดีอาจารย์เขาได้แนะนำฮะ
มันไม่อืดอะมัน มันมันมันพุ่งดีนะแล้วมัน มันมันนิ่มดีอะรู้ว่าจะไปเป็นเพราะตอนใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้นะ
เออ
รถใหม่ รถใหม่
เอ้า มันก็เหมือนกันที่ใหม่เก่าก็ต้องไม่จะต่างกันตรงไหน
เย้
ขับแล้วลื่นหูนะ
เสียงมันนิ่มเหมือนรถกลางเลย
ครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ อบรมไม่ใช่สิจะเรียกว่าอบรมไม่ได้นะการแนะนำนะฮะให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้รถ Isuzu King of Truck นะฮะกับอาจารย์จากบริษัท ตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดด้วยนะครับวันนี้มาให้ความรู้นะฮะเมื่อสักครู่ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่าขึ้นไปบนรถแล้วควรจะขับยังไงแนะนำอะไรแบบไหนยังไงนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ฝากแล้วกันนะครับกับบริษัทสิงห์บุรีอีซูซุเซลส์จำกัดนะฮะนึกถึงรถบรรทุกนะฮะนึกถึงรถกระบะนะครับต้องบริษัทสิงห์บุรีอีซูซุเซลส์จำกัดแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ